ขอบพระคุณลูกค้านะครับวันนี้เช่าอันนี้หลวงพ่อปานนะครับครุฑใหญ่นะอันนี้ก็เป็นพระน่ารักดีเป็นบล็อกแตกแล้วนะนี่บล็อกแตกนะเนี่ยยังแตกอันนี้ยังแตกไม่เยอะนะเริ่มแตกนะครับเนี่ยบล็อกอันนี้เริ่มแตกเนี่ย ถ้าแตกเยอะๆก็ผ่าเลยนะครับนะถ้าบล็อกแตกเนี่ย บล็อกจะเริ่มตื้นนะครับพระจะเริ่มตื้นถ้าใครดูพระครุฑใหญ่เนี่ยแล้วตื้นๆเนี่ยโอกาสเป็นบล็อกแตกสูงนะครับพระตื้นๆไม่แตกก็มีนะครับแต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่บล็อกแรกๆเลยเนี่ยเส้นพวกนี้จะลึกเลยเส้นขนปีกเนี่ยลึกเลยนะครับนะหน้าตานะชัดๆเลยเนี่ยครุฑเดี๋ยวแบบชัดๆเลยเส้นสายชัดๆอันนั้นได้ราคาสวยๆองค์หนึ่งหลายแสนนะแต่ถ้าเกิดตื้นแบบนี้ราคาด้อยลงไปนะครับ สวยๆได้หลักแสนนะหลวงพ่อปานแบบนี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราดูอย่างเดียวเลยนะครับผงเดิม พระเดิมนะหรือจะผงใหม่รับเช่าทุกสภาพกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆโอ้โหเราไม่ได้ค่อยให้ดูพ่อปานเลยนะเดี๋ยวนี้ ดูก่อนนี่ กรวดกรวดดูกรวดจริงๆมันก่อนนะเช่ามาองค์หนึ่งอยู่ในเลี่ยมด้วยเก่ากึกเลยยังไม่ได้แกะเดี๋ยวจะเอามาแกะอยู่อือหือดู ดู เห็นไหมแห้งๆเลยเห็นความแห้งไหมเห็นความแห้งไหมเห็นเม็ดไหมนี่ กรวดกรวดเม็ดเล็กๆเนี่ยอย่างนี้เล็กๆเล็กๆเล็กๆนะโอ้เห็นไหม ดูนะต้องแห้ง เห็นไหมความแห้งเนี่ยสำคัญแห้ง แห้ง แห้ง ไอ้รอยรูๆพวกนี้เป็นการจุดดูที่สำคัญเพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นการขูดปาดเนื้อนะเพราะปาดเนื้อปุ๊บไอ้เจ้ากรวดพวกนี้มันก็จะกลิ้งไปเรื่อยๆมันก็จะคูดเนื้อ แล้วเวลาที่เขาเอาเข้าไปเผาเนี่ยความแห้งพวกนี้มันก็เกิดความยุบตัว ยุบตัวนะ การเวลาการหดตัวมันก็เกิดเนี่ยเนี่ยการหดตัวลงไปแบบเนี้ยนะแต่สิ่งพวกนี้เห็นไหมเวลาที่เราดูอ่ะธรรมชาติของเขาเนี่ยมันต้องแห้งเห็นไหมแล้วมันหดตัวเห็นไหมครับรอยคูดรวมถึงความแห้งรวมถึงการดูเม็ดแร่ของกรวดเห็นไหม ธรรมชาติมันได้เลยนะครับแท้ยังไงก็แท้นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูนะครับพระในส่วนตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับตรงนี้ผงเดิมนะผงเดิมๆนะครับ ต้องแบบนี้เลยนะผงเดิมๆเลยเห็นไหมดูผงแห้งๆแบบนี้เดิมสุดๆแบบนี้นี่คือแบบ เอาว่าเดิมสุดๆกันละกันนะครับนี่เห็นไหมเดิมแห้งนะกระเทาะไปบ้างนะก็ตามตามสภาพราคาไปแต่แบบนี้เอาว่าแห้งสุดๆกันละกันนะครับ เนาะ จัดไป